มาดูจังหวะนี้ตัดบอลได้แล้วสวนกลับเร็วแล้วครับ จังหวะนี้แล้วแทงมาเลยที่อุสมานเดมเบเล่แล้วหักทันทีแล้วป่านนิ่มนิ่มแล้วมาดูจังหวะต่อมาเบิ้ลต่อมาให้เพื่อนแล้วไหลออกมาที่อุสมานเดมเบเล่พลิกเข้าซ้ายแล้วใส่ซ้ายนิ่มนิ่มแล้วมาดูจังหวะต่อมาฉกบอลได้อีกแล้วแล้วยกเลยครับ จังหวะนี้ไปแล้วอุสมานเดมเบเล่วันเล่นิ่มนิ่ม
เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัย ได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพวกผมเนี่ยนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนแต่งแผนบอลกันจากทีม สี่ สาม สาม เป็นสไตล์ long ball counter นะทุกคนนะทำไมผมถึงจะมาสอนทุกคนแต่งแล้วก็จัดแผนนี้ใช่ไหม เพราะว่ามันเหมาะสำหรับคนที่มีตัวน้อยนะทุกคนนะการ์ดฟรีเยอะอะไรประมาณนี้ หรือว่าจะมีพวกแค่พวกการ์ดเขียวการ์ดม่วงนะทุกคน เพราะว่าแผนนี้มันรู้สึกว่า เอ ไอ มันจะวิ่งดีนะทุกคนนะ ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนจัดตามแต่งตามกันนะสำหรับแผนนี้นะ มันก็จะมีพวก Showtime Big Time เสริมด้วยนิดหน่อยนะทุกคน ปกติทุกคนก็จะมีอยู่แล้วนะแบบนี้นะ ก็มาดูวิธีการแต่งกันก่อนเลยนะทุกคน ผมก็จะแต่งประมาณนี้นะ ให้เราไปแต่งตามได้เลยนะทุกคนนะ แล้วก็แคปหน้าจอตรงนี้ไปแล้ว แล้วก็ไปแต่งตามกันได้เลยนะทุกคน ก็ส่วนวิธีการจัดทีมผมก็จะจัดประมาณนี้นะ เอาตัวที่เราเท่าที่เรามีนะทุกคน ผมก็จะใช้คู่เซนเตอร์เหมือนเดิมเลยใช้เป็น The Destroyer คู่กับ Build Up แบบนี้เลยนะ เป็นตัวของบาสโตนี่แล้วก็มากาเยสนะทุกคนนะคู่กันนะ ส่วนแบ็กซ้ายผมก็จะใช้เป็นสไตล์ Attacking Full Back แบบนี้เลยนะทุกคน ส่วนแบ็กขวาก็จะใช้เป็นอาราโคนะ ก็เป็นสไตล์ The Destroyer เพราะว่ามันสามารถเล่นตัวแบ็กขวาได้นะทุกคน แต่ว่าถ้าอยากจะให้ดีก็แนะนำให้เป็น Defense หรือว่าเป็น Attacking Full Back ดีกว่านะทุกคนนะ แต่ว่าผมมีแบ็คขวาเท่านี้นะ ก็เลยใช้แบบนี้แทนนะทุกคนนะ มาต่อมาก็เป็น ดี เอฟ บ้างก็แนะนำให้เป็น Anchorman นะสำหรับตัวรับนะสำหรับ ดี เอฟ นะทุกคน ต่อมาก็เป็น ซี เอฟ สองตัวผมก็จะใช้เป็น Box to Box ตัวหนึ่งคู่กับ Creative Playmaker ตัวหนึ่งนะทุกคนนะ ก็มีกองเต้แล้วก็เปดี้แบบนี้นะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะสำหรับกองกลางนะทุกคน ต่อมาก็เป็น เอส เอส กันบ้างนะ เอส เอส ผมตัวหนึ่งผมก็จะใช้เป็น Pro Player ที่เปิดได้มาใหม่นี้นะทุกคนนะ ก็มันไม่มีตัวการ์ดไฮไลท์ที่เป็น เอส เอส นะ ผมก็เลยเอาพวกนี้ลงมาแทนนะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลย ส่วนกองหน้าก็ใช้เดมเบเล่ที่มีความเร็วสูงแล้วก็จบสกอร์ดีนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็หลายคนก็น่าจะมี Epic อยู่แล้วนะทุกคนนะ ก็ไม่มากก็น้อยนะ ก็ลองเอาไปปรับแต่งกันดูได้นะทุกคนนะ ผมว่าทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วแหละพวก Epic ฟรีแบบนี้นะทุกคน ก็ลองเอาไปจัดตามกันดูได้ ส่วนการตั้งค่า Individual ผมก็จะตั้งประมาณนี้เลย Anchoring ให้กับ เอส เอส สอง ตัวนะ แล้วก็ Counter Target ให้ ซี ของเรา แล้วก็ Deep Line ให้กับ ดี เอฟ ของเราอีกหนึ่งตัวประมาณนี้นะทุกคนนะ การตั้งค่า Individual นะ ก็ ไปดูกันในเกมเลยครับว่าจัดแบบนี้แต่งแบบนี้แล้วมันจะโหดหรือเปล่าก็มาดูกันเลยทุกคนโอ้โหดูทีมฝั่งตรงข้ามทุกคน โคตรโหดนะเป็นหน้าสามตัวด้วยว่ะทุกคนเหมือนของเราเลยนะหน้าสามตัวแต่ว่าของเรามันจะยืนต่ำนิดนึงเพื่อจะได้ต่อบอลให้มันไหลลื่นยิ่งขึ้นนะทุกคนนะสำหรับตัวพวกการ์ดไฮไลท์นะเราต้องแต่งให้มันดีๆนะมันจะได้เล่นดียิ่งขึ้นนะทุกคนเพราะว่าตัวเราไม่ค่อยโหดนะก็มาดูกันเลยครับว่าจัดแบบนี้แต่งแบบนี้แล้วมันจะไหวหรือเปล่านะกับพวกคนโหดก็มาดูกันเลยทุกคน อันนี้ก็เป็นการลงแรงนะทุกคนนะแอดก็ยังไม่ได้ขึ้นดีหนึ่งเลยนะทุกคนเพราะว่าไม่ค่อยได้ลงแรงเลยนะมาดูจังหวะนี้เอาก่อนเลยทุกคนใส่สายนิ่มนิ่มโอ้โหเห็นไหมทุกคนการต่อบอลนี่โอ้โหโคตรดีเลยนะก็แนะนำให้หน้าสามตัวของเรามี one touch pass ก็จะดีมากๆเลยนะทุกคนก็มาดูเลยตอนนี้เราก็ได้มาหนึ่งประตูแล้วนะสำหรับทีมนี้นะก็ไหลออกมาปกติผมเล่น epic บ่อยแล้วนะทุกคนก็เลยอยากเล่นพวกตัวผสมให้ทุกคนดูบ้างนะก็มาดูกันเลยว่าจะไหวหรือเปล่าทุกคนแต่เราก็ได้มาหนึ่งประตูแล้วนะจังหวะนี้ยกยาวๆมาที่เคียซ่าโอ้โหไม่ทันเลยว่ะทุกคน เริ่มแบบเริ่มไม่โหดแล้วนะเคียซ่าร่างนี้ทุกคนนะมาใหม่ๆเนี่ยโอ้โหโคตรโหดนะร่างร้อยสองนี้นะ ก็มาไม่เป็นไรจังหวะนี้ไหลออกมาก็ดักได้สบายมากเยส ออกมาที่โอ้โหจะชิปให้ตัวกลางนะจะชิปให้กองเต้นะทุกคนเมื่อกี้นะโอ้โหเกือบไปแล้วดูซากาเลียช้าไปนิดนึงโดนซองฮึงมินไหลเข้ากลางมาจังหวะนี้ดักได้แล้วครับแล้วยกเลยโอ้โห ยึกยักไปทีนึงนะเดเบเล่นะแต่จังหวะนี้ส้มหล่น เกือบได้ส้มหล่นวะทุกคนก็โยนยาวๆออกมาจังหวะนี้ก็ติดซากาเลียสบายๆเลยนะทุกคนนะ มาจุดสำคัญมันจะอยู่ที่กองกลางของเรานะทุกคนถ้ากองกลางของเราดีก็สบายๆเลยนะแผนนี้ดูเบิ้ลหนึ่งสองแล้วชิปมาที่เดมเบเล่ ไม่ได้เว้ยทุกคนกองกลางของเราก็ตัวฟรีนะสองตัวนะแล้วก็ เติมตัวหนึ่งนะทุกคนก็ฟุกๆได้อะตัวนี้นะซากาเลียถ้าใครมีก็เอาไปเล่นเลยนะทุกคนนะซากาเลียร่างนี้นะโอ้โหโคตรโหดนะทุกคนถึงจะตันแค่ร้อยแต่ว่าเล่นเกมรับโคตรดีมาดูกันต่อนอกเรื่องไปนิดนึงแต่จังหวะนี้กองเต้กองเต้หมวนหนีมาตัวฟรีของเรายังแข็งแกร่งอยู่ทุกคนเขียซ่าม้วนมาแล้วม้วนอีกหนึ่งที่จี้แล้วไหลมาวันทูคู่ไม่น่าวันทูเลยทุกคน โอ้โหน่าจะพลิกแล้วยิงเองนะเมื่อกี้นะโอ้ถ้าพลิกยิงเองนี่น่าจะหายนะทุกคนเมื่อกี้แต่ก็ไม่เป็นไรจังหวะนี้ยังไงยังติดอยู่โอ้โหกองหลังของเรานึกว่าจะไม่แน่นนะทุกคนแต่ว่าแน่นเฉยเลยดูแผนนี้มันแน่นจริงนะทุกคนแล้วก็เล่นดีด้วยดูการหาตำแหน่งของนักเตะของเราโคตรดีแต่จังหวะนี้พลิกหนึ่งที่กองเต้ไหลโอ้โหไม่น่าเลยทุกคนจังหวะนี้นะ โดนออกมาแล้วเราโคก็ โขบคืนสบายๆเลยทุกคนลูกนี้ มาขว้างออกมา
París Saint-Germain
ให้บาสโตนี่
busca que corran estos últimos minutos del primer tiempo
ไหลเข้ากลางมาของ เต้พลิกช้าไปนิดนึงโดนชนไปแล้ว
sin mayores sobresaltos.
จังหวะนี้ยัง ไงจี้เข้ามาก่อนแล้วแล้วจังหวะนี้ยึกยักทำไมมันเร็วจังวะทุกคนตัวนี้
Bien puesto ese balón. Pura habilidad. Gran quite, trabando con convicción.
แล้วเปิดได้ไหมไม่ได้แล้วติดบาสโตนี่แล้วครับไปแล้วนูโน่ทันไหมหูยไม่ทันวะทุกคนกองเต้โอ้โหดักไม่โดนอีก
Guardiola. Bellingham.
จังหวะนี้จูดออกมาเบเลติ เปิดพุ่งๆมาก็สบายๆเลยทุกคนลูกนี้ก็ขว้างออกมายาวๆมาที่เดสเล่ดูเอโอ้โหก็หมด
Belletti tira el centro. A ver si lo aprovechan.
เวลาครึ่ง
Cuando el árbitro marca el final de estos primeros cuarenta y cinco minutos,
แรกไปแล้วนะทุกคนนะก็ถือว่า ได้ อยู่นะทุกคนนะสำหรับการครองบอลของเราก็ถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนนะผมก็จะ
el partido está apasionante. Nos vamos al descanso.
ไม่ได้เปลี่ยนตัวอะไรเลยนะก็จะไปกันต่อ
Ambos equipos se retiran al vestuario. Irse al descanso ganando siempre es importante, pero la diferencia
เลยนะเพราะว่าไม่ได้เอาตัวสำรองที่มันแบบเป็นพวกการ์ดไฮไลท์มานะทุกคนเราก็จะเล่นชุดเดิมเลยนะทุกคนนะในครึ่งเวลาหลังนะก็จะต่อบอลแล้
sigue siendo mínima. Es cierto que la diferencia es así mínima,
วหา จังหวะยิง มากยิ่งขึ้นนะทุกคนก็ให้ทุกคนสังเกตเวลาการวิ่ง
pero no deja de ser importante.
นะว่ามันจะหาช่องดีหรือเปล่านะ
El partido está para cualquiera.
เอ ไอของเรานะดู
Solo hay un gol de diferencia.
แต่วัน นี้กองเต้บีบ
En este segundo tiempo las cosas pueden modificarse.
เข้าไป ยังไงซอนฮึงมินไหลออกมาให้เพื่อนจังหวะนี้จูด
Ya se juega, ya se vive, ya se siente
พลิกเข้าในแล้วไหลมา จังหวะนี้โดนชกล้ำหน้าไปก่อนนะทุกคน
segunda parte del encuentro. París Saint-Germain puede optar por dos caminos.
เกือบไปแล้วนะ ลูกนี้นะ ถ้าไม่ล้ำเขาน่าจะ ยิงนะทุกคนเมื่อกี้
O salir a buscar el segundo gol en los primeros minutos del complemento
นะ แต่ก็ล้ำหน้าไปก่อนก็ถือว่าเป็นเรื่อง ที่ดีของเรา
o aguantar la arremetida del equipo rival.
เอามา
Esta última opción es peligrosa,
จังหวะนี้เรียกเพื่อนเข้ามา ไม่เอาดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเขาจะวิ่งมาฉกนะเดี๋ยวจะโดนตีเสมอได้ง่ายๆนะมาโขกมา
pero a veces no queda otra.
เกียร์ซ่าออกมาที่กองเต้ไหลมาโอ้โหกองเต้ส่งบอลโคตรแรงทุกคนดูยังไงยังตัดบอลได้อยู่ด้วยไหลออกมาที่เปดี้เปดี้พาม้วนหนีมาโอ้โหไม่น่าส่งเลยทุกคนจังหวะนี้นะ
Kanté. Bellingham estaba atento para cortar. Pedri. Pase al hueco.
แทงมาก็โดนมากาเยสดักได้นะทุกคนไหลมาที่เปดี้คืนมาที่ซากาเลียเบิ้ลหนึ่งสองกับกองเต้โอ้โหไม่ได้
Otro avance que no prospera.
จะส่งให้
El P S G se mantiene arriba por la mínima.
เป ดี้นะทุกคน จะส่งไปให้ ตัวด้านหน้านะเมื่อกี้นะให้ดูเอนะแต่ว่ามันกดเบานิดนึงว่ะทุกคนก็ไม่เป็นไรมาจังหวะนี้เราต้องมีสมาธิยิ่งขึ้นไหลเข้ากลางมาเบิ้ลออกมากองเต้ไหลออกมาที่เปดี้ม้วนหนีก็ติดอีกแล้วทุกคนดูจังหวะนี้ซอนแทงมาแทงมาถึงไหมหูยเกือบไปแล้วว่ะทุกคนบาโตนี่ชิปออกมาที่นูโน่ไปก่อนไปก่อนเพื่อนจี้ไปก่อนไหลเข้ากลางมาดูกลางของเราโคตรโล่งนะทุกคนดูจังหวะนี้ถ้าใครชอบเล่นต่อบอลนะผมบอกเลยหลุดโคตรง่ายจังหวะนี้ชิปมาที่เปดี้หูไม่ถึงกองเต้ยังได้อยู่อาโลโก้คืนมาที่กองเต้ไหลมาที่ซากาเลียตอนนี้เราพับสนามแล้วนะทุกคนคืนมาทีหนึ่งรอดขาแล้วไหลมาที่เปดี้เบิ้ลหนึ่งทีแล้วเดมเล่พลิกเข้าสายนิ่มนิ่มโอ้โห
uno a cero.
สบายสบายเลยทุกคนลูกนี้นะโอ้โหได้มาประตูที่สองแบบสวยๆเลยนะทุกคนเพราะว่าเป็นการต่อบอลนะทุกคนนะก็นี่แหละทุกคนก็คือการเคลื่อนที่ของ เอ ไอ ของเรานะมันรู้สึกว่า เอ ไอ เคลื่อนที่ดีมากนะทุกคนนะสำหรับแผนนี้นะถ้าใครที่ตัวที่ไม่โหดนะลองเอาแผนนี้ไปดูหูย เกือบอีกแล้วทุกคน เห็นไหมโอ้โหตั้งรับโคตรยากนะ แล้วก็มันเล่นไหลลื่นดีด้วยนะทุกคนนะก็ลองเอาไปแต่งตามกันดูได้นะ ถ้าตัวธรรมดาเล่นดีขนาดนี้แล้วถ้าทุกคนมี epic ล่ะ จะเล่นดีขนาดไหนนะทุกคนนะก็ลองเอาไปคิดตามกันดูได้นะ แต่ก็อยู่ที่คนเล่นด้วยแหละทุกคนนะก็มาดูกันต่อโอ้โหว่าจะ fake shot นะทุกคนโดนเลยลูกนี้นะโดนดักไว้ได้สบายเลยดูซากาเลีย เราต้องใจเย็นๆนะทุกคนดูตำแหน่งของเราโคตรโล่งนะทุกคน แต่ละตัวของเราวิ่งยังได้อยู่วันนี้พลิกมาอีกครั้งหนึ่งแล้วทุกคนพลิกมาแล้วใส่ขวานิ่มนิ่มโอ้โห เดมเบเล่เก็บกินหมดเลยทุกคนโอ้ได้มาสามประตูแล้วนะโอ้โหโคตรโหดว่ะโอ้นำไปแล้วสามประตูต่อศูนย์นะทุกคนสำหรับแผนนี้นะแล้วก็ตัวนักเตะชุดนี้นะทุกคนก็ไม่ได้ว่าโหดเกินไปนะทุกคนสำหรับนักเตะชุดนี้นะก็ถ้ามีโหดๆก็น่าจะเป็นเดมเบเล่เท่านั้นเองนะทุกคนนะตัวอื่นก็ปกติทุกคนก็น่าจะมีตัวที่ดีกว่านี้อยู่แล้วนะทุกคนนะก็มาดูกันต่อจังหวะนี้เบิ้ลหนึ่งทีเปดี้ม้วนแล้วไหลมาดูทุกคนการวิ่งทำทางของนักเตะของเรานะวิ่งโคตรดีดูจังหวะนี้เบิ้ลหนึ่งทีแล้วจังหวะนี้เดมเบเล่ม้วนมาอีกแล้วทุกคนแล้วจี้มาแล้วโอ้โห โอ้โหเกือบเข้าทุกคน โอ้โหว่าจะพลิกให้เปดี้แล้วพลิกอีกหนึ่งทีแล้วจะปั่นนะทุกคนเมื่อกี้นะโอ้โหเกือบได้ว่ะแต่เปดี้วิ่งเร็วไปนิดนึงก็เลยไม่รับบอลนะทุกคนเมื่อกี้นะมากองเต้โคกไว้ตัวนี้เดมเบเล่มาที่เคียซ่าเคียซ่าพาม้วนโอ้โหไม่แข็งแกร่งเลยทุกคนไปแล้วจังหวะนี้ยังไง ยังไงส่งไหมส่งมาก็ติดสบายสบายเลยบัตโตนี่บอกนะจังหวะนี้ไปแล้วเปดี้เปดี้ไหลออกมาที่เคียซ่าไหลคืนมาที่เดมเบเล่พลิกเข้าในมาจังหวะนี้ไหลมาไม่ถึงว่ะทุกคนแต่ก็ยังได้อยู่กูคิกไปมาหน้าประตูหลอกไปโอ้โหไม่ผ่านว่ะจังหวะนี้ยังไงเบเลติเคลียร์มา สูงยัดหน้าเลยทุกคนก็หมดเวลาครึ่งหลังไปแล้วนะทุกคนนะก็ถือว่าโหใช้ได้เลยนะทุกคนนะสำหรับแผนนี้นะก็ลองไปจัดตามแต่งตามมาดูได้ทุกคนนะมันเหมาะสำหรับการที่เราไม่ค่อยโหดนะสำหรับแผนนี้นะก็ลองไปฝึกเล่นกันดูได้นะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ